กราบสวัสดีครับพี่น้องผม พบพ่อครับผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่อุบลราชธานีคือเก่าครับพี่น้องผม พ่อโยเศร้าๆมากกับพาพี่น้องเข้ามาแปลงเกษตรผสมผสานนะครับมะลิ organic อ่าหน่อไม้ฝรั่ง organic นะครับเป็นอ่าพืชหลักๆที่พ่อโยปลูกไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแปลงเกษตรผสมผสานของพ่อโยนี่จะมีทุกอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นกล้วยหอมทองอ่าบักฮุงนะครับ อ่าทุกอย่างนะครับที่พ่อโยกินพ่อโยจะเอามาปลูกร่วมกันนะครับบ่ว่าจะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงหวานนะครับอ่าแล้วก็ บอกง่ายๆว่าในแปลงนี่พ่อโยสรรหาหยังมาได้พ่อโยก็จะเอามาปลูก ลงไปในแปลงเฮาดึงลากสายยางไปนะครับเฮาก็สามารถอ่าให้น้ำเพิ่นไปได้นี่พ่อโยถือว่าโอเคนะครับเฮาบ่ต้องไป แล่นหดหมองหันหมองนี้นะครับเอาหมองเดียวคือจบเลยครับพี่น้องมา พ่อโยจะพาพี่น้องมาเก็บหน่อไม้ฝรั่ง organic นะครับพี่น้อง ซึ่งหน่อไม้ฝรั่ง organic ของพ่อโยนี่พ่อโยปลูกแบบ organic นะครับพี่น้องบ่ตอกหลักบ่ครึงเชือกนะครับอ่ากะ ลักษณะว่า อ่าลดต้นทุนมากที่สุดครับพี่น้อง อ่าอย่าให้มันมีต้นทุนนะครับเฮาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนี่เฮ็ดจังไดก็ได้อย่าให้มันมีต้นทุนนะครับเฮาก็อยู่รอดได้นะครับแต่ถ้ามื้อใดที่มันมีต้นทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพี่น้องเฮาจะอยู่ได้อย่างยากนะครับอ่านี่คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่ครับเมล็ดพันธุ์อ่าพ่อโยก็ต่อยอดเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อที่จะอ่าไปแจกจ่ายแก่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาครับพ่อโยยินดีที่จะ แบ่งปันนะครับแบ่งปันให้พี่น้องเฮาเนาะ เป็นพันธุ์ บล็อกอินบลูครับพี่น้อง บล็อกอินบลูบ่สิบ่ขายดอกครับไม่ได้ปั้นก็ได้นะครับ อึ๊บ ดึงบ่ถือไล่ครับพี่น้องเอาโอเค ดึงบิดถอนแล้วก็กลบหลุมไว้นะครับ นี่ครับการที่พ่อโย บ่ตอกลักบ่ครึงเชือกนะครับพ่อโยก็ใส่วิธีการ คูนดินขึ้น กลบโคนให้หลายที่สุดครับพี่น้องแล้วก็ทำการกลบโคนทุก ทุกสัปดาห์ครับพี่น้องว่าง่ายๆว่า ทุกสิบห้ามื้อหรือสัปดาห์หนึ่ง พ่อโยต้องมากลบโคนขึ้นเพราะว่าบางเทื่อมันมันหาช่วงฤดูหนาวนะลมเพิ่นจะแห้งนะครับ เฮ็ดให้ต้นเพิ่นเอ็นเพิ่นหยัง แต่ก็บ่ได้มีผลเสียกับการออกหน่อทั้งสิ้นนะครับพี่น้องหน่อก็คงออกเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าต้นเพิ่นจะเอ็นหรือตั้ง นะครับเพิ่นก็ให้ผลผลิตเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเอามาทำการเก็บต่อไปครับพี่น้องผม ดึงบิดถอนนะครับ นี่พ่อโยจะกลบโค่นขึ้นแบบนี้ครับพี่น้องแล้วก็ทำการเด็ดยอดนะครับเด็ดยอดให้อยู่ต่ำกว่าระดับเอวแค่นี้นะครับหน่อไม้ฝรั่งเฮาก็อยู่ได้แล้วนะครับพี่น้องบ่ต้องไปอ่า เสียเวลาในการเฮ็ดอ่า บอกง่ายๆว่าไปตอกลักไปครึ่งเชือกนะครับพ่อโยก็อยากเฮ็ดอยู่หรอกแต่พ่อโยบ่มีเวลานะครับนี่ก็คือดอกมะลิ นะครับที่พ่อโยปลูก ปลูกก้อนหน่อไม้ฝรั่งนะครับมะลินี่เพราะว่าหยังเพราะว่าอืมที่แรกพ่อโยปลูกดอกมะลิแล้วพ่อโยก็เลยแสวงหาแนวใดสิมาอ่าปลูก อ่าบอกง่ายๆว่ามันจะมีช่องที่เฮาบ่ได้ดึงลากสายยางนะครับเฮา เฮาก็เลยอ่าโอ้ยเฮ็ดจังไดสิเอาหยังมาลงก็เลยไปได้เมล็ดพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งนะครับมาจากอ่าเกษตรนะครับอ่า ผู้เพิ่นปลูกอยู่ก่อนเนาะก็ขอเพิ่นมาคือกันล่ะครับพี่น้อง ก็เอามาขยายมาเพาะกล้าลงนะครับก็เลยมีหน่อไม้ฝรั่งอยู่ในแปลงนะครับก็ ปลูกมานี่ก็เป็น อ่า เป็นเกือบสิบปีแล้วครับพี่น้อง บอกง่ายๆว่าเจ็ดแปดปีมีนะครับแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนี่พ่อโยจะ เก็บเก็บกินไปตลอดนะครับตลอดนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเป็นพืชที่ อ่าบอกง่ายๆถ้าเป็นอันนี้เพิ่นก็ว่าเป็นพืชแมวเก่าชีวิตเพิ่นว่าบ่มีตายนะครับพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งนี่ ไผปลูกหน่อไม้ฝรั่งละตายนั่นแสดงว่าบ่ได้รดน้ำ <laughs> ตราบใดที่รดน้ำอยู่นะครับแล้วก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ย <coughs> จังได๋ก็บ่ตายนะครับบ่จำเป็นต้องไปฉีดยาเสือลงเสือล่าให้ยุ่งยากนะครับพี่น้อง อ่าบ่จำเป็นเลยนะครับผมพ่อโยอ่าปลูกมานี่ฮอร์โมนพ่อโยก็บ่เคยซื้อมาฉีดหรอกนะครับแล้วก็ยาเชื้อโรคเชื้อราโอ้ยบ่ได้เอาเข้ามาในแปลงเลยครับพี่น้อง <coughs> ก็จะย่างยากแน่น้อยนึงเพราะว่าอ่า มันมันมันมีมะลิอยู่นะครับพี่น้อง มันมีมะลิอยู่ เอา มาเก็บผลผลิตเฮาต่อครับพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆอวบๆเพราะว่า อ่างัว ควายพ่อโย มีอยู่สามโตพ่อโยกับพ่อได้หมุนเอามาเหมาะสำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับพี่น้องเพราะว่าเขาจะใส่ขี้งัวขี้ควายของเพิ่นนะครับในการมาใส่ ฝุ่นนะครับพี่น้อง นี่นอจะใหญ่แบบนี้เลยครับถ้าได้ใส่ขี้งัวขี้ควายนะครับเพิ่นจะสมบูรณ์นะครับพี่น้องเอา มาเก็บนอต่อไปครับพี่น้อง ก็งวกกล้องเอาอยู่นี่ละเอาอยู่หมองเดียวนี่ก็ได้หลาย นอละครับพี่น้อง เอา <coughs> ย่างกันต่อไปครับผม นี่ครับพ่อโยก็จะ เก็บให้แล้วอยู่ในแปลงนะครับนี่นอนี่เพิ่นจะเอ็นลมนะครับเพิ่นจะบ่สมบูรณ์ ก็บ่เป็นหยังนะครับพ่อโยก็ต้องเก็บนะครับอ้าวโอเค อาจจะมีแมง บ่งแกบนะครับเพิ่นกัด นะครับนี่นี่นี่พ่อโยก็ได้มาละ นะครับนี่นี่เก็บแต่เช้ามานี่ก็ บ้านแล้วนะครับเหลืออีก รวมเบิดยี่สิบกว่าแปลงนะครับก็จะได้ หลายนะครับแล้วก็อีกนะครับ วิธีการตัดพ่อโยก็ตัดอยู่ในแปลงนะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวจะมาพาพี่น้อง มาเบิ่งการตัดพ่อโยก็ตัดจน กล่องโฟมพ่อโยพังล่ะพ่อโยจะวัดขนาดไว้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนิ้วหรือยี่สิบเจ็ดเส้นนะครับไม้บรรทัดนะครับน่าจะเป็นนิ้วพ่อโยว่า ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ว่างลงไป ว่างมีดลงไป ปีนอ่า นะครับก็จะได้อ่าหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคงามเลยครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้พ่อโยบ้านคำบงก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาผู้เข้ามารับชมนะครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อโยอ่าซอยสนับสนุนพ่อโยในเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอๆกันคลิปนะครับกราบสวัสดีครับพี่น้องผม งามเลยครับพี่น้องงามเลยอ้าว นี่ครับพี่น้อง ส่วนที่เหลือพ่อโยก็จะเอาไปง่วยคุ้ยเด้นี่ม้วนนี่บ่ได้ทิมพี่น้อง เอาขอบคุณขอบคุณได้หลายครับผม